สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาทำอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับนั่นคือเมนูซี่โครงหมูอบเต้าเจี้ยวนะครับวันนี้ผมเลือกใช้ซี่โครงทั่วไปนะครับเอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมทำจานเดียวนะครับพอดีอยากกินก็เลยมาถ่ายให้ดูสูตรด้วยอันดับแรกนะครับสูตรผมนะใส่เต้าเจี้ยวไปก่อนเลยนะครับ เต้าเจี้ยวเนี่ย ทั้งหมดประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันจะเค็มนะจากนั้นนะครับใส่เหล้าจีนลงไปหน่อย เหล้าจีนทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปจากนั้นตามด้วยซอสพริกนะครับ2ช้อนโต๊ะจากนั้นนะครับเติมน้ำตาลทรายนะครับเพื่อเพิ่มความหวานนะครับผงปรุงรสนะครับก็ ตัวพริกไทยป่นนะครับก็สุดท้ายนะครับคือซอสหอยนางรมนะครับนี้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ จากนั้นนะครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานำไปขึ้นตั้งไฟกันครับ จากนั้นนะครับนำมาตั้งไฟเนาะ เดี๋ยวเราจะผัดเขานิดนึงก่อนนะครับนี้ที่ผัดก็คือ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมเฉยๆนะครับต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยมันจะออกสไตล์แบบว่าจะจีนก็ไม่จีนจะฝรั่งก็ไม่ฝรั่งนะครับมันเป็นสูตรที่ส่วนตัวเนี่ยชอบทำเมนูนี้กินนะครับก็จะมีรสชาติแบบ เค็มๆหวานๆหอมๆกับ สำหรับตัว เต้าเจี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคือส่วนตัวเนี่ยชอบทำกินแบบนี้นะครับก็เลยเอาสูตรมาบอกเนาะ ใครที่เคยทำแบบ ซี่โครงอบเต้าเจี้ยวแบบไหนสูตรไหนอันนั้นก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับนะ นี่นะครับแค่นี้พอคือเหมือนให้ตัวเต้าเจี้ยวหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆนะครับเขาโดนความร้อนเพราะว่าพอเขาโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมที่มันแตกต่างจากตอนที่ยังไม่โดนความร้อนนั่นเองนะครับนะ พอมีความร้อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใส่น้ำลงไปเลยนะครับใส่น้ำให้พอท่วมนะครับถ้าใคร มีฝาก็ปิดฝาแล้วก็แง้มไว้นิดนึงนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ปิดเนาะก็จะปล่อย ให้เขา เคี่ยวแล้วก็น้ำเนี่ยงวดไปเรื่อยๆอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 30-40 นาทีนะครับคอยมาเติมน้ำไปนะถ้าน้ำมันงวดนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ หลังจากที่ เคี่ยวไปได้สักพักหนึ่งนะครับเห็นไหมเนี่ยกระดูกเขาจะเริ่มร่อนแล้วก็นุ่มแล้วนะครับแล้วน้ำเนี่ยก็มีความแบบงวดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นแล้วอันนี้ก็คือพอแล้วเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับซี่โครงหมูอบเต้าเจี้ยวสูตรครัวบ้านสวนทวีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันเปื่อยนุ่มขนาดไหนนะครับ นี่โหดูอันนี้ก็รู้อ่ะ นี่ แทบจะหลุดล่อนออกมาแล้วนะครับ เนี่ยแล้วเวลากินก็คือแบบให้เขาเคลือบซอส นิดนึงนะครับเห็นไหมน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับกินกับข้าว นะชิมรสชาติดู ตัวซี่โครงเนี่ย มีความเปื่อยนุ่มกำลังดีนะครับ ตัว ซอสเต้าเจี้ยวมันจะมีความแบบหอมๆนัวๆมีความเผ็ดๆนิดนึงจากซอสพริกแล้วก็พริกไทยที่เราใส่ลงไปทำให้ สูตรนี้มันมีความอร่อยกลมกล่อมนะครับแล้วก็ไม่เลี่ยนนั่นเองนะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ง่ายมากๆนะครับเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มก็เป็นได้เหมือนกันนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ